สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของ ทุเรียนหมอนทองนะครับ แปลงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าต้นนะครับ หลังจากที่ลงปลูกได้สิบกว่าวันนะครับ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันแล้ว จะมาดูกันว่า มันเป็นยังไงใบมันเหี่ยวไหมมันปกติไหมนะครับ ต้นมีปัญหาไหมนะครับ ก็จะเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ผมเป็นคนมาปลูกให้นะครับ มาวางระบบน้ำให้มาคัดเลือกต้นพันธุ์อะไรให้หมดนะครับ ก็เลยจะเข้ามาดู ว่ามันมีต้นไหนที่จะได้เปลี่ยนไหม นะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเลย นี่ต้นนี้เริ่มแทงยอดแล้วนะครับ นี่ใบสวยใบยังไม่เหลืองนะครับ ใบไม่เหลืองสียังสวยนะครับ ต้นพันธุ์ที่มาปลูกเป็นต้นไซส์ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็ก อ่าเป็นต้นพันธุ์ที่ต้นอ่อนนะครับ ไม่ข้ามปี นะครับแน่ๆเลยเพราะว่าเนี่ยดูต้นตอยังเหลี่ยมยังไม่ได้ลบเลยนะครับ ดินก็เป็นดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังปนกับดินร่วนดินดีมากนะครับ แปลงนี้เนี่ยครับ เห็นไหมเห็นสภาพดิน ดีมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการดูแลคร่าวๆให้ฟังนะครับเพื่อหลายท่านที่ลงปลูกปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราปลูกนะครับ ให้น้ำเนี่ย ต้องให้ทุกเช้านะครับ นี่ย้ำเลย หลังจากที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยในสัปหนึ่งถึงสองสัปดาห์หรือในเดือนแรกเนี่ย เราต้องให้น้ำทุกเช้า เพราะว่า เราต้องทำให้ดินเราเนี่ยอิ่มน้ำให้ได้เร็วที่สุด นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำให้ดินเราอิ่มน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดเอ่อ แบบอาการทุเรียนขาดน้ำปลูกไปแล้วต้นอาจจะเหลืองนะครับ เรื่องของอ่าเรื่องของอ่าเรื่องยาแมลงยาเชื้อรายาอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งไปใส่ใจมันนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่ใจดูตามอาการดูตามหน้างานนะครับ มีแมลง ก็ค่อยๆฉีดเอา แต่ถ้าเกิดเป็นแมลงปีกแข็งเนี่ยสามารถเดินเก็บได้เลย นะครับแมลงปีกแข็งสามารถเดินเก็บได้เลยเพราะว่ามันลงไม่เยอะ มันก็จะลงไม่กี่ต้นหรอกในสวนมันจะไม่ลงทุกต้นนะครับ ประมาณสักสี่ห้าต้นแล้วก็เดินเก็บได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเพลี้ยเนี่ยน่ากลัวนะครับ เพลี้ยเนี่ยอาจจะต้องฉีดยา นี่ครับ ยอดก็กำลังมาเนาะ ต้นเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักเหมือนที่ผมปลูกอยู่ที่สวนผมเองเลยนะครับ แล้วก็เรื่องการใส่ปุ๋ยยังไม่ใส่นะครับ ยังไม่ใส่สวนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ก็บอกคนดูแลบอกเจ้าของสวนว่าอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย ก็รอให้เขาอ่าระบบรากเดินก่อนนะครับ ระบบรากเดินก่อน ให้เขาแทงยอดก่อน อ่าให้เอาพูดง่ายๆคือให้มันครบสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนก่อนค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ใบตัวนี้ใบมันก็เป็นยอดอ่อนตั้งแต่เรามาปลูกแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้เหี่ยว นี่คือ ประมาณหกโมงเย็นนะครับตอนนี้หกโมงเย็น นี่ใบก็ยังสีสดอยู่ใบเก่ายังสวยอยู่นะครับ ก็มีเหลืองๆบ้างเป็นปกตินะครับ เรื่องของสแลมนะครับสแลมก็มุงอยู่ ทางทิศตะวันตกแล้วก็บนหลังนะครับเป็นหลังคาแล้วก็ด้านข้าง มีพืชพี่เลี้ยงเป็นกล้วยหอมทองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ กล้วยที่สวนผมจะเลือกใช้เป็นกล้วยหอมทอง เท่านั้น นะครับกล้วยหอมทองเท่านั้นเพราะว่าผมไว้ใจอยู่กล้วยแค่ชนิดเดียวกล้วยหอมทองกับกล้วยไข่อยู่แค่นี้นะครับ หัวน้ำเป็นหัวน้ำเหวี่ยงนะครับ แบบนี้ อ่ะใครอยากดูเครื่องเดี๋ยวจะพาเดินไปดูเครื่องด้วยนะครับ นี่ยอดก็กำลังแทงเลยสวยเลยนะครับ ยอดไม่เหี่ยวแสดงว่าต้นเนี่ยปกติดีนะครับยอดไม่เหี่ยว แสดงว่าระบบรากนี่ยังดูดน้ำได้ นะครับยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบราก เนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดต้นไหนนะครับต้นไหนที่ยอดมันเนี่ยเริ่มเหี่ยวๆบิดๆลงสีดำๆนะครับ ก็ใจเย็นๆก่อนรอดูอาการเขาอีกหน่อยเผื่อเขาฟื้นนะครับ จะถามว่าตายไหมมันก็ไม่ตายหรอกนะครับ แต่ก็รอดูก่อนมันอาจจะตั้งต้นช้ามันอาจจะแทงยอดช้านะครับ ก็เนื่องจากหลายๆปัจจัยระบบรากอาจจะยังดูดน้ำไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับรอเขาก่อนรอให้เขาได้กินน้ำฝนได้กินอะไรก่อนนะครับ รอเวลาไปก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปวิตกกับเขาเยอะนะครับ การถอดยอดทั้งสวนก็ไม่พร้อมกันนะครับไม่พร้อมกันเพราะว่ามันต้นพันธุ์มัน ลักษณะใบที่ลงปลูกไม่พร้อมกัน บางต้นแทงยอดอ่อนแล้วบางต้นยังไม่แทงยอดบางต้นปริ่มๆแล้วนะครับ ก็ในเดือนแรกก็ยังอนุมานอะไรไม่ได้เยอะนะครับก็ต้องรอดูไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ลงปลูกก่อนเพื่อนนะครับต้นที่ลงปลูกก่อนเพื่อนปลูกได้ประมาณ เกือบยี่สิบวันเดี๋ยวพาไปดูนะครับเพราะว่าต้นนั้นเนี่ย อ่าเป็นต้นที่ ปลูกเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ปลูกเอาฤกษ์เอาชัยเดี๋ยวพาไปดูเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เดี๋ยวพาดูระบบน้ำด้วยเลย นี่ ต้นนี้คือปลูกก่อนเพื่อนเลยนะครับ เห็นไหมใบนี่สวยเลยตอนปลูกยอดยังไม่มีนะครับนี่ ผ่านไปแค่ยี่สิบกว่าวันประมาณยี่สิบวันเลยนะครับ ยอดมาแล้วนี่คือยอดเขา อ่ะได้ยอดใหม่แล้วหนึ่งยอดนะครับ ใบล่าง ปกตินะครับไม่ร่วงสักใบเลย นี่ใบล่าง ปกตินะครับแข็งแรงดี เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ สระมีสองลูกนะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ เล็กๆแบบนี้ สระลูกนี้อยู่สูงนะครับ สูงไม่สูงเอาเป็นว่าเปิดวาล์วน้ำข้างล่างตรงนู้นนะครับ ไม่ต้องเปิดเครื่องเลยนะแค่เปิดวาล์วหัวสปริงเกอร์เนี่ยน้ำหมุนเลย นะครับน้ำดูดขึ้นไปเองเลยดูดจาก ผ่านเครื่องลงไปในท่อน้ำหมุนเองเลยนะครับ ก็มีโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นะครับที่จะเติมน้ำ ใส่ในสระลูกนี้ อ่ะบอกก่อนนะครับว่าสระลูกนี้ไม่พอนะครับไม่พอแน่ๆสระลูกนี้ลึกแปดเมตรนะครับไม่พอ เพราะว่าทุเรียนมีหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าต้น นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าต้นยังไม่รวมเงาะมังคุดลำไยรวมๆแล้วประมาณสองร้อยโคกนะครับแปลงนี้ น้ำแค่นี้ไม่พอใครที่จะคิดว่าพอต้องเพิ่มสระนะครับ หรือขุดสระใหญ่กว่านี้ ก็บอกไปแล้วนะครับ ก็เลยขุดอีกลูกหนึ่งอยู่ด้านข้างตรงนู้นนะครับแล้วก็เชื่อมท่อหากัน เดี๋ยวพาไปดูอีก ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับปั๊มก็เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน เครื่องเป็นเครื่อง Honda ดับเบิลยู บี สามสิบ เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวเก่งที่ผมใช้อยู่ที่สวนเลยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ แรงดันน้ำถือว่าเยี่ยมของ Honda นะครับนี่ตัวนี้ อ่าเอาไปค้นหาดูในอินเทอร์เน็ตกันได้นะครับเป็นปั๊มสามนิ้วเข้าสามออกสามหอยโข่งธรรมดานะครับเป็นเครื่องชนปั๊ม ตัวนี้ซื้อที่ Global House ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย นะ ก็ สวยๆอยู่นะครับ ส่วนใบจุดๆพวกนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเขาอาจจะเป็นเชื้อราพวกแอนแทรคโนสนะครับเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องกังวลอะไรไปนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องหาอะไรไม่ไม่ต้องหายาอะไรมาฉีดนะครับ อ่านี่เป็นมังคุดนะครับมังคุดนี่ขาดน้ำใบตกเลยนะครับ ขาดน้ำตั้งแต่อยู่ในถุงแล้วก็มาปลูกก็ยังขาดน้ำอีกเพราะว่ายังไม่ได้เดินระบบน้ำนะครับ นี่เป็นสระอีกลูกนึงนะครับ ที่ขุดไว้ นี่ สระสำรองนะครับลูกนี้สำรอง อ่ะเดี๋ยวจะแพนหน้ากล้องไปกว้างๆให้ดูนะครับ ช้าๆเดี๋ยวเวียนหัวนะครับ นี่สวยเลยมุงสแลมขึ้นนี่สวยเลยนะครับ โอเคตอนนี้จากที่เดินสำรวจดูนะครับทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบโคกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโคก ก็ปกติดีทุกต้นนะครับใบล่างยังไม่เหลืองยังไม่ร่วง นะครับบางต้นก็ถอดยอดแล้วบางต้นก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดปลูกแล้ว เราไม่รดน้ำเขาหรือน้ำไม่พอนะครับ ใบก็จะเหลือง ใบก็จะเหลืองก็จะมีปัญหานะครับ ส่วนนี้วันปลูกเนี่ยเจอลมด้วยนะครับเจอลมตีใบอย่างแรงเลยเหมือนพายุเลยนะครับ นี่ใบหมดอายุ ถอดทิ้งเลย ไม้ค้ำเหมือนจะดันยอดไปฝั่งโน้นนะครับก็จัดทรงให้เขาหน่อย ผมว่าออกได้แหละ ตอนปลูกนี่ก็คือยอดมันยอดอ่อนมันถอดนะครับมันก็เลย ดูอ่อนไป ตอนนี้แข็งแล้วนะครับแข็งแรงแล้วใช่ไหม เพิ่งปลูกไม่กี่วันเอง สวยแล้วนะครับใบล่างยังปกติดีอยู่นะครับ ระบบน้ำเนี่ยจะพูดก็คงจะงงๆนะครับก็คงต้องเขียนแปลนให้ดูแล้วแหละเดี๋ยวเอาไว้วันไหนผมจะ ไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวผมจะเขียนแผนให้ดูเผื่อใครที่อยากจะ ลงปีเอ่อลงปีนี้ยังทันอยู่นะครับเผื่อใครที่อยากจะ ปลูกปีนี้นะครับทันอยู่นะ ทันอยู่ทันอยู่ลงได้นะครับ ปีนี้ฝนดีด้วยใครที่ลงทุเรียนปีนี้ผมว่าสวยนะครับ ฝนดี นะครับอากาศดีเลย โอเคครับวันนี้ก็ มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันไว้แปลงนี้ผมจะเข้ามาเรื่อยๆอัปเดตทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับจะให้ดูเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกเดือนทุกเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่ยกโคกกลม หัวสปริงเกอร์เป็นหัวพ่นงูเห่า จำนวนต้นก็เท่าๆกันหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับเราจะยกโคกแบบไหนเราก็ต้องดูพื้นที่เจ้าของแปลงนี้ชอบแบบนี้นะครับก็เลยจัดแบบนี้ให้โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ